ว้าวโอ้โห ดูสิครับของเล่นเราเยอะจังเลยนะครับวันนี้ เราก็จะมาเปิดเล่นกัน โอ้เราต้องรื้อนะครับโอ้โหมันเยอะไปหมดเราเลือกไม่ถูกเลยนะครับว่าเราจะเล่นตัวไหนอู้ตัวแรกครับที่เราจะมาเปิดกัน
This is hilarious.
Duck.
จ้ะ เป็ด ออกไข่ด้วยแต่เราไม่มีไข่ ชนถอยนะครับชนถอยย่า ไอ้ย่า ย่า ปิดสวิตช์ตรงนี้ เข้าไปในกอง แล้วก็จะหาตัวถัดไปอุ้ยตัวนี้นี่สีฟ้ามันคืออะไร แทนแทนแทนโอ้ เป็นเจ้าไดโนเสาร์
Tyrannosaurus.
ต้องไขน็อตให้มัน ก่อน กดสวิตช์ตรงใต้ท้อง มาโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับอันนี้เป็นเจ้าเหมือนทีเล็กเลยนะครับ มีเฟืองตรงนี้ด้วย โอ้ ต่อไป ดูอะไรกันต่อดี ตุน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 นี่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 ตัวนี้ครับ คืออะไร เพื่อนๆรู้ไหม โอ้
Bee.
คือบี้ครับเจ้าผึ้งนั่นเอง โย โยกไปโยกมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยตัวต่อไปนี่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  ตัวนี้มันไปหลบอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า คอกโคดา
Crocodile.
กดสวิตช์ตรงนี้กดปุ่มตรงนี้ โอเคครับตอนวันนี้ลาเพื่อนทุกคนไปก่อนฝากเพื่อน กดติดตามตรงนี้นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย